เอาจริงๆว่าผม ตะกี้ขัดข้องทางสัญญาณนิดหน่อยครับผมเอา Wi-Fi ออก ผมกลับคิดว่าคอมเมนต์ในนี้ครับจากตัวเครื่องผมอะเร็วกว่าตัว iPad เย่ <coughs> หลุดเหรอครับใช่ครับตะกี้หลุดครับผม พี่คชาคุยกับใครบ่อยสุดใน Gamers Thailand ยกเว้นพี่มาตังผมแทบจะไม่ได้คุยกับใครเลยครับ แต่เมื่อกี้กระตุกบ่อยอยู่นะคะน่าจะเป็นที่สัญญาณ Wi-Fi แหละครับ ตามสภาพของมันครับ มันไม่ได้ perfect 100% ได้ไปวัดบวรไหมยังไม่ได้ไปครับสบายดีไหมคะสบายดีเรื่อยๆครับ มันกระตุกบ่อยกว่าเมื่อก่อน เบาๆ พี่คชาเล่น Card Rider ไหมเล่นครับผม จะมีแอปอะไรใหม่ๆมาให้พี่คชาไลฟ์อีกไหมผมไม่ทราบครับ ฝนตกไหมรอบที่ร้านครับไม่ตกครับหรือชื่อเพลง <laughs> มันกระตุกเหรอครับ แต่เอาจริงๆตั้งแต่เท่าที่ผมดูมาผมใช้ iPad ของผมดูผมยังไม่เจอว่ามันกระตุกนะครับไม่ชัวร์ว่าเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของ ไม่แน่ใจว่าเป็นของผมหรือว่าของ คนที่ดูอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตะเกียบผมก็นั่งเช็คอยู่เรื่อยๆตอนแรกใช้ Wi-Fi แล้วผมนั่งใกล้เราเตอร์ใช้ Wi-Fi มัน ผมยังไม่เห็นอาการกระตุกของมันนะ เกม Card Rider คือ เกม Card Rider คืออะไรคะเอา อ๋อ ID เกม Card Rider คืออะไรคะ โหจำไม่ได้ต้องกลับไปดูครับ แต่เล่นบ้างไม่ค่อยได้เล่นเยอะครับไม่ค่อยมีเพื่อนเล่น เฮียเคยฟังเพลง God Seven ไหมคะไม่เคยฟังแบบจริงๆจังๆครับแต่เคยได้ยินมาบ้างครับผม ผมรู้สึกว่ามันไม่กระตุกนะมันเท่าที่ผมดูใช้ อีกเครื่องหนึ่งเป็นมอนิเตอร์คอยเช็ค กระตุกบ่อยค่ะของเราไม่กระตุกผมว่า ช่างมันนะครับกระตุกก็ดูกระตุกกระตุกไปก่อนครับผมไม่รู้จะแก้ยังไง เหรอมันกระตุกหนักขนาดนั้นเลยเหรอ อยากร้องเพลงไม่เพี้ยนต้องทำยังไงคะต้องฝึกครับผม มันจะมีวิธีฝึกอยู่ครับแต่ก็ต้อง มีครูหรือมีไกด์ที่ดีในการสอนครับ ไลฟ์ตะกี้ save ไว้ยังวันนี้ผมจะไม่เก็บไลฟ์ไปนะครับผมขอแจ้งก่อนครับ ขอหวยหน่อยบ้าบอ พี่คชาสามารถไลฟ์ใน V Live เองได้เองโดยไม่ต้องรอคิว GMM ไหมคะนี่ผมไม่ทราบครับผมต้องถามอีกทีครับ มุกที่เหล่าฮิปโปเคยเตาะไปพี่คชาเขินบ้างไหมคะ เอาจริงๆแล้วไม่เคยเลยครับไม่รู้สึกเลยครับ หลายพื้นที่ช่วงนี้ฝนตกอาจจะมีสัญญาณ อ๋อพี่คชาเล่น Red Alert ไหมเคยเล่นครับแต่ไม่ได้เล่นแล้วครับ งวดที่แล้วซื้อหวยอายุคชาโดนเลยจ้า ทำไมถึงไม่เก็บไลฟ์ไว้ ไม่เก็บครับ ไม่ save ครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อย save ครับรอบนี้ถือว่าเป็น tester ผมอยากลองกับเจ้าตัวนี้ดูหน่อยเฉยๆแล้ววันนี้มันก็ไม่ได้ มีคอมเมนต์ไม่ได้มี topic อะไรที่แบบน่าสนใจขนาดนั้น เย่เย่ เราดูย้อนหลังได้เมื่อกี้นะคะใช่ครับเพราะผมยังไม่ได้ไปลบมันครับ เอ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  ถ้าว่างแล้วปลอดโควิดแล้วอยากไปเที่ยวที่ไหนที่สุดอยากไปหลายที่มากเลยให้ผมเลือกตอนนี้ผมพูดเลยผมเลือกไม่ได้ครับ ปกติพี่ชอบทำอาหารทานเองหรือเปล่าคะ แล้วชอบทานอะไรแนวไหนเอ่ย ทำอาหารทานเองไหมมีทำอาหารทานเองบ้างครับชอบทำแนวไหนผม ต้องไม่เรียกเป็นแนวไหนดีกว่าเรียกว่าทำอะไรได้ดีกว่าส่วนใหญ่ผมจะทำอะไรที่มันง่ายๆครับ ทานง่ายๆทำง่ายๆด้วย เพราะยากๆทำไม่ได้ กล้องดูเนียนวันนี้มันคือกล้องเอาจริงๆนะครับมันคือกล้องเดิมเลยครับมันคือกล้องเดิมที่ ผมใช้ไลฟ์แล้วทุกคนเห็นมาตลอด ปี2ปีนะครับมันคือกล้องตัวเดิมเลยครับจาก iPhone เนี่ย แค่จัดแสงครับ คืนนี้พี่กชานอนดึกหรือเปล่าคะไม่น่าจะดึกมากครับหรือเปล่าวะเพราะตอนนี้มันก็ดึกแล้วป่ะ เย่ พี่กชานิ่งบ่อยคิดว่าเน็ตค้าง เฮียหน้าเด็กจังค่ะติดตามครั้งแรกเป็นยังไงตอนนี้ก็เหมือนเดิม หนูเริ่มติดตามครั้งแรกเมื่อ2วันที่แล้วนะคะแฮ่ กินข้าวอิ่มไหมคะเรากินไม่อิ่มเลยโถน่าสงสารนะ ต่างประเทศประเทศแรกที่พี่คชาจะไปหลังหมดโควิดคือประเทศไหนคะไม่ทราบเหมือนกันครับยังไม่ทราบเลยครับ แฮมอร่อยไหมเมื่อวานยังไม่ได้กินครับ สารภาพเลยผมลืมไว้บ้านเกิ้ลครับเดี๋ยวต้องวนกลับไปเอา เอ้ย วันนี้มันกระตุกบ่อยอาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับผมช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกครับเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ แสดงว่าจัดแสงดี หันไฟเข้ากำแพงครับแล้วไฟจากกำแพง ไฟที่ยิงเข้ากำแพงก็ reflect มาใส่หน้าผมแค่นั้นเลยครับ ดึกคือตีสามตีสามเขาเรียกว่าเกือบเช้าครับ มีลูกเล่นอะไรจะ test กับ Go Live อีกไหมคะ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ที่ความชำนาญมันมีแหละ แต่ผมยังไม่ได้ทำ มันยังทำตอนนี้ไม่ได้ครับ มันจะมีระบบที่สามารถสวิชกล้องได้ มี2กล้อง เชื่อมต่อ2กล้อง กล้องหนึ่งก็ถ่ายมุมหนึ่งอีกกล้องหนึ่งถ่ายมุมหนึ่งครับ แต่วันนี้มีกล้องเดียวยังไม่ได้เอามาลอง 4 ปีแล้วเฮียไม่ใช่2วันหยอกไงหยอก พี่กระชาขอซาวให้สะสมความสวยสะพรั่งของฮิปโปหน่อย ซาวที่สะสมความสวยสะพรั่งของฮิปโปอะซาวที่ให้สะสมความสวยสะพรั่งของฮิปโปนะครับ จัดไปครับ ซาวนี้เหมาะมากครับ นอกจากขาวดำใส่สีอื่นไหม มีโอกาสใส่บ้างครับ เอ๊ะเมื่อไหร่พี่กระชาจะทำคลิปรีวิวสกินแคร์คะ มันไม่ใช่ทางผมเลยครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่ด้วยครับ How are you, Kachar? I'm fine. Everything is alright. Thank you. เสียดายไม่ได้ลองต่อเครื่องดนตรีน่าจะเป็นรอบต่อๆไปครับ เอ้ยทำไมกระตุกอะ กระตุกแล้วเว้ย นิดๆ น่าจะรอบต่อไปครับ น่าจะมีโอกาสได้ลอง ตอนนี้ดูมีเนื้อมีหนังเพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนใช่ครับกินเยอะครับ พี่คชา beatbox เป็นไหมไม่เป็นครับ เริ่มหมดโควิดแล้วนะแล้วเมื่อไหร่จะมีงานร้องเพลงคะถามผมไม่ได้ครับผมไม่รู้ เปิด backing track เพลงไหมวันนี้ไม่มีเปียโนผมไม่มี backing track เหมือนกันครับ It's a trap yeah it's a trap Hey yeah โอเค ขยับมุมกล้องให้คชาอยู่ตรงกลางดีไหมไม่ดีครับผมสบายใจจะนั่งตรงนี้ครับผม เสียงฮิปโปกระโดดลงบึง เสียงฮิปโปกระโดดลงบึงเหรอ เสียงฮิปโปกระโดดลงบึงน่าจะต้องเสียงนี้ปะ แต่เสียงไม่ชัดเจนจนกลัวตอนร้องเพลงเลยค่ะเพี้ยนนิดนึงคือชัดเกิน อย่าได้กลัวครับ เพี้ยนก็เพี้ยนฮะ จะได้ดูคลิป unbox เมื่อไหร่เร็วๆนี้นะครับ โอเค ถ้าลองคราวหน้าลองแก้เรื่องกล้องสั่นเรื่องกล้องสั่นความจริงไม่จำเป็นต้องแก้อะไรเลยครับผมแค่เปลี่ยนขาตั้งกล้องครับอันนี้มันคือขาตั้งกล้องอันเดิมกับที่ผมไลฟ์รอบนู้นๆรอบก่อนๆแหละแค่แบบผมไม่ได้ไปแตะมันเว้ยถ้าผมแตะมันมันก็สั่น เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรต้องแก้ครับ แค่ไม่ไปโดนมันไม่มีปัญหาเลย แล้วผมโดนมันเมื่อไหร่มันก็จะเป็นอย่างนี้ แผ่นดินไหว พี่กระชาเล่นเกมอะไรบ้างครับ พี่กระชาเล่นเกมอะไรบ้างครับช่วงนี้เล่น Animal Crossing ครับเล่น Assassin's Creed ครับ พี่กระชาว่าลิเวอร์พูลจะได้ชูถ้วยในบ้านไหมคะ ไม่ทราบเหมือนกันครับ ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่น่าจะได้ถ้วยอยู่แล้วล่ะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ชูที่ไหนครับ โอเค โอเคครับทุกคนวันนี้งั้นผมขอ ลอง เทสประมาณนี้เท่านี้ก่อน